พ่อเที่ยว
สวัสดีค่ะ ช่องเป้เป่าตุงนะคะ วันนี้ พาพ่อเที่ยววันนี้เรามาทาง
แม่ละมาดน้อย
แม่ละมาดน้อยนะจ๊ะ หนทางดีมากเลย อำเภอแม่ละมาดตากนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเนาะ เป็นทางหมู่บ้านเนาะเทถนนหมดแล้ว ถนนดำหมดแล้ว เมื่อก่อนนี่เป็นอันนั้น เขาเรียกอะไรพี่ เออ
กว่าทาง
ทางทางอะไรถนนแดง นี้ก็จะมีนี่ ฟาร์มไก่ อ่าหนทางไปทางโน้นไปห้วยกุลิงอ๋อนี่ไงที่เราว่าไฟมันไหม้ เออ เออ ก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ใบไม้มันก็ทับถมไปนะ ความร้อนมันอาจจะขึ้นก็ได้ แต่ก็แม่ละมาด เออ อะไรนะตำบลคะเนจื้อเนาะ ตำบลแม่ละมาดน้อยบอก
ไม่ใช่ตำบล
อยู่ที่เดียวกันบอก
หมู่บ้านหมู่บ้าน
เออ อยู่ที่เดียวกันเนาะ ตำบลเดียวกันเนาะ
ที่เดียวกันตำบลเดียวกัน
เออ ตำบลอบตแม่ละมาด เอออบตคะเนจื้อก็มาช่วยดับไฟวันก่อนนะเนาะ เออ พาไปเที่ยวกัน
นี่พาป๊าป๊ามาเที่ยว
เออ นี่ เขาก็จะมีพวกโรงทำหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนาะ อืม หมูเลี้ยงไก่ขายดิบขายดี เจ้าของเป็นคนไทยแต่ คนดูแลเป็น พม่าเนาะใช่ปะ น้อยเนาะที่จะเป็นคนไทยดูแลเองอะเนาะ
เป็นลูกจ้างค่ะ
เออ ส่วนใหญ่เท่าแก่ก็จะเป็น
จ้างลูกจ้าง จ้างพม่า
เออ เออ
จ้างเป็นคนพม่า
นะ ไฟมันไหม้เห็นไหมเนี่ย เมื่อวานมันก่อนที่เราว่ามันทำไมมันร้อนอย่างวะ เออช่วงนี้เราก็จะลอยนี่อยู่ เขาว่าฝนตกเนาะ
วันนี้อากาศดีนะคะเพราะว่าฝนจะตกก่อน
เออ เขาว่าอากาศจะดีฝนมันจะตกนู่นนู่นบ้านอะไรน่ะโอ้โห บ้านอะไรอยู่ในนั้นอ่ะพี่ห้วยบัวลิงบอก
บ้านแม่ละมาด
นู่นนะ
เออ
เออ
บ้านแม่ละมาด
โอ้โห เห็นแวบหนึ่ง อันนั้นนี่นี่หลังคาสีฟ้า
บ้านแม่ละมาดเนาะ
แม่ละมาดน้อยอยู่ฝั่งโน้น โอ้ ใครเห็นบ้างแล้วน่ะ นู่นวัดเขายังสวยเลยเว้ย เขามีพระธาตุด้วยไหมวัดเขาอะ
มี
เดี๋ยววันไหนว่างพามาเที่ยว
วันที่สิบเก้าเป็นงานพระราชทานเพลิงของหลวงปู่ฝันเนอร์ใครว่างมาครับ
อ๋อ เออ ใครว่างก็มาเด้อมาที่วัดแม่ละมาดน้อยนี่เลยเนาะ
แม่ละมาดน้อยค่ะ
เออ
มาบ้านบ้าน
อันนี้มันปี
นี่ทางแยกแยกซ้ายไปบ้านตากแยกขวาจะไปแม่ละมาดครับผม
เออซ้ายทางนี้ไปบ้านตากทางนี้ไปแม่ละมาดนะ
รถมีมาหรือเปล่าวะ
ไม่มีรถครับ โล่งโปร่งสบายสะดวกมากเลยครับนี่โอ้โห นี่นะ เออ
เราจะไปแม่ละมาด
ส่วนใหญ่เศรษฐกิจของเขาบ้านแถวนี้ก็จะเป็นพวก อะไรปลูกข้าวโพดแล้วก็มีปลูกผักขายกันนิดๆหน่อยๆ ปลูกกล้วยปลูกอ้อยเนาะ มันสำปะหลังนี่โอ้บ้านหลังนี้สวยต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เออแบ่งปันภาพสวยบ้านสวยเนาะให้ชาว YouTube ช่องครูเป้ปัทมานะจ๊ะดูร่วมกันเนาะ อากาศดีมาก ถ้าไม่มีควันนี่จะดีกว่านี้ยิ่งหน้าหนาวยิ่งจะดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าใครชอบแบบเออมา
นี้ ไฟไม่ป่าหรอก
ขับรถเล่นนะก็แนะนำ มาที่แม่ละมาดเลยเด้อ ไปเที่ยวเรือต่อออกมาทางนี้โอ้ยสบายถนนหนทางเนาะสมัยนี้ เรียบรื่นปรึด ถนน สองเลนมีไหลทางทั้งสองข้างเรียบร้อย เออ แต่ช่วงนี้ก็จะมีอากาศแบบนี้แหละ ก็จะมี พี เอ็ม สองจุดห้า บ้างเนื่องจาก ไฟไหม้ป่าเนาะอากาศร้อนเนาะ อ่า แต่ข้างในในนึกก็ไม่มีแล้ว มีแต่ติดถนนนี่แหละ ข้างในก็เป็นบ้านคนนี่แหละ สวยมากเลยนี่บ้านเต็มหมดแน่ เพราะว่าเขาพัฒนาให้เป็นเศรษฐกิจพิเศษนะ เออช่างเชิงก็ทำงานกัน ยังมีรถอะไรนะพี่น่ะสองแถวอยู่นั่นน่ะเห็นไหม
ไม่ใช่
รถอะไรน่ะรถไฟฟ้าเออ
นั่นรถไฟฟ้านะ รถเจ้าหน้าพนักงานไฟฟ้า
แต่เขาก็มีรถ ที่ไปทางนู้นใช่ไหม
ไม่มี ตอนนี้ฝั่งนี้ยังไม่มีรถ
ฝั่งนี้ไม่มีรถ
โดยสาร
โดยสารไปตากเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้าออกเนาะ มีเราฝั่งทางนู่น
ใช่ต้องใช้รถส่วนตัว
อุ้ยถนน สวย อุ้ยดูดินั่นน่ะ เออเห็นไหม อืมร้านค้าใหญ่ๆก็เกิดขึ้นได้ ถนนใหญ่ที่ว่าใหญ่มันก็เล็กลงได้ครับ ด้วยฝีมือมนุษย์ของเรา นี่ป้ายอะไรดู ทางแยกแม่ละมาดสี่กิโลนะครับ นี่เห็นไหม
โอ้ยบ้านนี้สวย
บ้านสวยทรงไทยมากเลยขออนุญาตนะเห็นไหมโอ้งดงามมาก เออมีบ้านข้างล่างด้วย เออ นี่มุ่งเกษมครับ
ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
อุปกรณ์ก่อสร้างหินดินปูนทรายสั่งได้ บริการดีมาก นี่ มีน้ำเสร็จเรียบร้อยขอบพระคุณนะครับ แม่ละมาดอีกหนึ่งกิโลครับ ดูอากาศนะครับ อากาศท่านก็เลิศเรอ perfect มากเลยครับ
นี่สหกรณ์ครับ
คือ อันนี้สหกรณ์รับซื้อสินค้าเกษตร อ่า สหกรณ์แม่ละมาดจังหวัด ตากครับ รับซื้อ สินค้าเกษตร อ่า มี
ค้าเกษตรทุกชนิด
มีบางจากด้วย ใช่ไหมบางจากเนาะ
ปั๊มน้ำมันครับ
ปั๊มน้ำมันบางจากเนี่ยเขาก็จะทำกับ สหกรณ์ส่วนใหญ่ นี่ก็เขตโรงเรียนครับ เข้าสู่เขตโรงเรียน
เป็นอยู่
เซนโยครับ อันนี้เห็นไหมฝั่งทางนู้นก็จะมี
มีขายไหม
สินค้าเยอะเลยนี่
ค้า
เปิดร้านกันแบบ ไม่เกรงใจใครครับ นะแต่ละที่เนี่ยอลังการอย่างน้อยนี่สิบล้านครับ นี่รถคันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ โรงเรียน เซนโยเซฟเย้แม่ละมาดจ้ะอืม แล้วนี่ต้อนรับทุกคนนี่อีกนิดนึง
ไปสั่งอันนั้นเขาได้
นะ ก็ถึง หน้าโรงพยาบาลแม่ระมาด
สั่งน้ำแข็งใส่ถุงไว้เดี๋ยวค่อยกลับ
โอเคนะจ๊ะสำหรับไลน์นี้ กับโค้ชเป้งและเพื่อนฝูง ต้องลาไปก่อน Love you นะจ๊ะ
พัฒนาครับตอนนี้กำลังพัฒนา
แล้วมาเที่ยวกัน